ไป เดินไปช้าๆเดี๋ยวมาเอาอันนี้ปกก้นหน่อยลูกอายเขา โอเค ไป เดินออกกำลังกายแล้วค่ะ ไปเดินออกกำลังกายตอนเย็นเดินชนเสาแล้วลูก โอเคไป ป๊าป๊าเปิดประตูไว้ให้เหรอคะ โอ้ยดีจังเลย ดีจังเลยอะ เดินออกกำลังกายตอนเย็นก่อนค่ะ เหนื่อยก็จะได้เข้าบ้านกินอาหารเย็นค่ะ เดินลูก ออสการ์ออกมา ไม่ได้ปิดประตู ออสการ์หนูอยู่กับหมามานะลูกไม่ไปนะครับออสการ์อยู่ตรงนี้ออสการ์อยู่ตรงนี้นะ ออสการ์ไม่ไปไกลนะครับ ไปแล้วออสการ์ไปแล้วค่ะ หมาเพื่อนบ้านออกมาแล้ว ยังร้อนอยู่เลยค่ะยังร้อน ดอลล่าก็ออกมาด้วยเดี๋ยวหมามาดูแลไม่ได้นะเนี่ยลูกดอลล่าถ้าดอลล่าออกมาแล้ว งานเข้าค่ะ ดอลล่าไปเข้าบ้าน ไปเร็วๆพอเลยเข้าบ้านเลยออสการ์ไม่ได้ออสการ์เดี๋ยวก่อน stop ก่อน go go inside ไม่ได้ค่ะแม่ดูไม่ได้ค่ะ แอะแอะแอะ ดอลล่า มาเลย ไปแล้วค่ะไปแล้วดอลล่าไปแล้ว ซูชิก็อยู่ทางนู้น ออสการ์มาลูกมากันเลย เนี่ยเป็นอย่างนี้แหละแม่ถึงไม่อยากจะปล่อย ให้ออกมาทีเดียว ซูชิอยู่คนเดียวทางนู้นค่ะเข้าบ้านเร็ว เข้าบ้าน เข้าบ้าน แม่พูดนะกลัวมั้งไหมไป ไปเลย ไปเลย เอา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  เอาดูสินะอ่ะ เอา มาแล้วค่ะชิชิ ชี้ระวังรถลูก ชี้ระวังรถ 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 ไป ฮะ ไป ชี้เข้าบ้านไป ไป ออสการ์ไป ชูชี้ ไป ไปเข้าบ้าน เร็วๆ มา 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 ออสการ์มาทางนี้ ดอลล่ามา เข้าบ้านเร็ว ไปเร็ว เข้าบ้าน ชี้ ไป เข้าบ้าน มา ไหนไม้ มาม่าจะหาไม้แล้วนะ ไม้อยู่ตรงไหนเนี่ย อยู่หน้าดื้อเนี่ย คนเนี้ยหน้าดื้อเนี่ย ไปเลย ดอลล่าไปเลย ไปชี้ปะ ไปเร็ว มาชี้มา ชี้มาเร็ว มาเร็ว พากันเข้าบ้านเร็ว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  ไปเลย เข้าบ้านไปเลย ชี้ไปลูกไป หนูก็โอ้โห วิ่งมาอย่างไวเลยนะ ไป เข้าบ้านกัน ถ้าพาออกมาทีเดียวมันเป็นอย่างนี้นี่แหละ ดอลล่าน่ะตัวนำ ถ้าปล่อยมาปุ๊บ ดอลล่านี่วิ่งจู๊ดเลยแหละ ไปเลยนะดอลล่า ดอลล่าหนูไปเลย หม่าม้าจะเอาไม้นะ หาไม้ไม่เจอ ดอลล่าไปเลย ดอลล่าไปเลย ไปเลย ชี้ก็วิ่งอย่างไวเลยหนูอ่ะ ไปแล้ว เข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านเลยไม่ต้องมาแอบมอง ป๊าป๊าปิดประตู ไป ปิดประตูแล้ว ไป หนูจะเดินไปทางนู้นไหมลูก ชี้ ชี้ไปทางนี้ไหมคะลูก ไป เดินช้าๆ ลูก ดอลล่ากับออสการ์ดื้อ ฮะ รอยใครขโมย รอยใครขโมยเด็ดพุทรากินแล้วก็เอามาทิ้งตรงนี้ พุทราลูกมันยังอ่อนอยู่ โอเคค่ะ